สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอนนิจิวะสวัสดียามสายๆหรือหลังเที่ยงไปแล้วนะคะคอนนิจิวะ Good afternoon นี่ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ ชื่อว่าพันธุ์ อะลู พุสึ อะลูพุสึนะคะ พันธุ์เนี้ยคือ ถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะ แต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวปีเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนมะม่วงหาวมะนาวโหอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ นี่แหละที่เป็นพวงเหมือนพวงมาไฟห้อยระย้อยระยะก็เพราะว่า เขาอะ เป็นตัวเมียนะคะ เป็นตัวเมียตอนเวลาเขาเป็นเกสรนะคะ พันธุ์เนี้ย ก็จะสามารถผสม เอาเกสรของเขานะคะ ตัวเมียไปผสมกับต้นแอปเปิลในสวนทั้งหมดนะคะ แต่เขาจะไปถึงไหนเราก็ไม่ทราบลมพัดไปบ้าง แล้วก็จะมีพวกผึ้งพวกแมลงต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือแมลงวันนะนะคะ ก็มีส่วนเขาอะก็เออเหมือนผึ้งอะเขาก็จะมาเกาะดูดน้ำหวาน แต่ผึ้งอะเขาไม่มาทำลายอะไรเราเขามาดูดน้ำหวานแล้วทีนี้เขาก็จะเกาะไปช่อนู้นกิ่งนี้ประมาณนี้นะคะ อันเนี้ยเขาผสมพันธุ์ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาอะเป็นลูกแล้วเพราะไม่มีเกสรแล้วนะคะ แต่ที่ ที่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ถ้าเกิดเราอ่ะมีเวลาเราก็จะเอาขนไก่นะคะ มันจะมีขนไก่นะคะ เอาเอามาเอามาเขี่ยแย่เมื่อเราเอาไม้ปั่นปั่นหูเราเนี่ยไม้ปั่นหูเราเนี่ย แล้วเราก็มาแตะกับเกสรหรือขนไก่ที่เราปัดเอ่อปัด เอ่อปัดทำความสะอาด แต่เราจะใช้แบบขนไก่แบบที่มันโดยเฉพาะมีของเขาอ่ะกนิกาก็อธิบายไม่ถูกกับขอโทษนะคะ เราก็จะเอามาแตะเขาเราก็จะเอาไปตีกับต้นแอปเปิลของเรานะคะ ตีเบาๆนะคะ คือไปเขี่ยให้เขาผสมพันธุ์กันประมาณนี้นะคะ ที่ต้นแอปเปิลมันก็มีเกสรตัวเมียและในตัวผู้ในดอกเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดนะคะ อืม แล้วเขาจะผสมพันธุ์กันเอง แต่บางทีมันไม่สมบูรณ์อ่ะเนาะอะไรประมาณหลายๆอย่าง อันเนี้ยเขาเขาทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ถามว่าไปทำพริกกับเกลือจิ้มได้ค่ะ แต่ต้องรอให้มันแดงสดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาจะมานั่งทำนั่งอะไรหรอกนะคะ ลูกเล็กมากเลยเนี่ย ลูกแบบเท่าแบบเนี้ยคำเดียวอะแบบนี้เลยนะคะ ต้องให้มันแดงกว่านี้นะคะ not eat อืม ไม่เป็นไร อันนี้ลูกตามันหลุดนี่เลยนะคะ นี่ก็พักเที่ยงแล้วนะคะ เพราะอันเนี้ยเป็นต้นตัวเมียนะคะ ทุกสวนจะมีหมด แต่ว่าถ้าเรามีเวลาเราเออจะมาทาบกิ่งมันไว้ เราตอแล้วไปทาบกิ่งติดกับต้นแอปเปิลเลยตามหลักเลยนะคะ แต่มันไม่ได้ว่างจัดถึงขนาดนั้นนะคะ ทีเนี้ยที่กานิกาขึ้นมาทำให้ดูก็เพราะว่าเราต้องตัดเขาทิ้งนะคะ สงสารเขามันเหนื่อย เดี๋ยวต้นเขาจะเหนื่อย ประมาณนี้เลยค่ะ ต้องมีเวลามาทำนะ แต่อันเนี้ยกานิกาก็ยุ่งงานมากไม่ได้ว่างนะคะ แต่เพียงแต่ว่าก่อนที่เขาจะเราก่อนที่เราจะยุ่งแล้วเขาจะจากเราไปตอนนี้เราก็ เราก็ต้องมาจัดการเขานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใช้กรรไกรตัด แต่ถ้าใช้มือตัดอ่ะมันมันมันเหนียวมากมันเด็กอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย ตัดทิ้งเลยนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ โอ้โทษใบบัง แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยมันเหนียวมันเหนียวแล้วก็เดี๋ยวเราไปโดนลูกตาเขาหลุดก็สงสารเขาเนี่ย เราก็ต้องมาช่วยเขาเดี๋ยวเขาเหนื่อยไงคะเขาอุ้มเขาอุ้มลูกไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยมาไล่ตัดแบบนี้เลยนะคะ ไม่เอาเลยนะ ตัดไม่ต้องตัดทีละลูกนะตัดมาหลายๆลูกอะตัดแบบนี้เลยเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกโดนลูกตามาหลุดมันก็ไม่ได้สำคัญ เพราะว่าอันนี้มันเยอะมันดก เรามาเราไม่อยากให้เขาเหนื่อยไงคะสงสารต้นอะไรประมาณนี้ถ้ามีเวลาเนี่ย เราก็คณิกาเป็นคนแบบนี้เลยแล้ว เราก็ต้องเนี่ยแบบนี้เลยไม่เอานะคะ แบบนี้เลยนะคะเขาเหนื่อยแล้ว แต่ถ้าจะไว้ให้เขาเป็นแบบสีแดงจัดอะมีคนอยากได้ก็มีนะ แต่มันไม่ไม่มันก็ไม่อร่อยหรอก ถามว่ามันเปรี้ยวแต่คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยกินเปรี้ยวเหมือนคนไทยใช่ไหมล่ะ อืม เหมือนเหมือนแอปเปิลป่าอะไรแบบนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะ อืมเราก็มาไล่ตัดเขาทิ้งไปแบบนี้แหละค่ะ อืม หรือไม่เราขย่มเขาทิ้งเขาก็หลุดแล้วเหมือนกัน แต่เดี๋ยวสงสารต้นมันไงเออประมาณนี้แหละ นี่แหละค่ะ เราก็มาช่วยตัดไม่จำเป็นต้องหมดเราเอาแบบตัดแบบเข้าๆอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย แต่มีเวลาค่อยมาทำแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาทำคือ คือให้พี่ๆเพื่อนๆทราบนะคะ มันก็มีแบบนี้ด้วยนะทำสวนน่ะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปรอผึ้งรอแมลงมาอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่หรอก เราก็ไม่รู้ใจเขาเขาจะไปกินกิ่งไหนช่อไหน เราก็ช่วยเสริมไปอะไรประมาณเนี้ยนี่แหละคือต้นตัวเมียนะคะ แบบนี้เลยตัดเขาทิ้งแบบนี้เลย ไม่ต้องเอาเขาไว้เขาผสมพันธุ์ไม่ได้แล้ว เพราะเขาเป็นลูกแล้วนะคะ ตอนที่เขาผสมพันธุ์ได้คือเขาเป็นเกสรนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม เดี๋ยวกันนิกาอ่าภาษาอังกฤษ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่พันธุ์นี้แหละค่ะ ภาษาอังกฤษพิมพ์จะได้คนคนอื่นเขาดูเขาก็จะได้รู้ด้วยเนาะคนต่างชาตินะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่มารับชมคลิปกนิกานะคะ ขอบคุณมากเลยกนิกาเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมา ถ้าอยู่กับใครก็จะอยู่กับคนนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ เออทำอะไรก็จะทำแบบนี้แหละ เออทำทำมาหากินเนี่ยเออทะเลาะกับหนอนทะเลาะกับแอปเปิลเนี่ยได้สตังค์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขาเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คือช่วยเขาไงคะต้นเขาหนักเขาเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกับคนน่ะคลอดลูกมากเอาเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนกับคนน่ะคลอดลูกมากเยอะๆก็เหนื่อยใช่ไหม มดลูกก็ไม่ดีใช่ไหมพูดถึงนะคะ ตามหลักความจริงนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งตึงตังนะ อืม ก็แบบนี้แหละค่ะ ดูไว้มันถามว่ากนิกาพูดเยอะพูดมากน้ำเยอะ ขอบอกกนิกาพูดทุกคำอ่ะมีสาระหมดแหละ แต่คนคิดได้ก็ดีอะนะ ประมาณนี้นะคะ อืม แต่กนิกาเออจะลงคลิปแบบว่าไม่มีหัวข้อแบบ แบบแบบตลกอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเรื่องตลกก็มีอยู่ว่า สมมุติว่าเราตั้งหัวข้อเรื่องนะคะ ตั้งตั้งหัวข้อเรื่องเลยนะคะ เอาหัวข้อเรื่องนะคะ เนี่ยมันจะโล่งแบบนี้สงสารเขาใช่ไหมคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวมีคนมาตัดให้ค่ะ แล้วมันก็จะมีเอ่อต้นตำลึงนะคะ ต้นตำลึงเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะตำลึงนะคะ เห็นแล้วมันอดทำไม่ได้ต้นตำลึงนะคะ มันไม่อวบมันไม่อะไรนะคะ นี่นี่เลยค่ะ แล้วที่สวนก็จะมีเอ่อต้นตำลึง แต่ว่ายอดเอาแต่ยอดยอดมันไม่อวบนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็มาตำน้ำพริกหรือไปทำแกงจืดนะคะ เดี๋ยวน้องสะใภ้มาให้เขาตำน้ำพริกให้ทานนะคะ น้ำพริกเอามาจากที่เมืองชนนะคะ ที่หนองมนนะคะ มันไม่อวบอ่ะเออกินเหมือนเหมือนกินกิ่งไม้อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็จะไปทำแกงจืดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็มันไม่อวบไม่อร่อยอ่ะ อันนี้พูดเฉยๆอาจจะไม่ทำหรอก เนี่ยมันไม่อวบอ่ะ มันเคี้ยวไปก็เหมือนไปเคี้ยวก้านไม้อะไรประมาณนี้ ถ้ามันอวบหน่อยเคี้ยวไปมันก็ยังแบบมีน้ำเปาะเข้ามาในในปากเราอะเนาะอืม ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็มันมีต้นหน่อไม้น้ำนะคะ เนี่ย ต้นหน่อไม้น้ำที่สวนมี เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ อืม อยากจะทำเฮาให้มันอยู่ต้นหน่อไม้น้ำกนิกาก็ขุดเอาไปปลูกที่บ้านอยู่ แต่ว่าแต่ว่า เออก็ต้องดูแลเขานะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ อืม ที่มันขึ้นมานี่ก็เพราะว่านกกาไงคะมันมันบินไปมันคาบเมล็ดไปมันตกมาเรื่องของเรื่องอ่ะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเจ้าค่ะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็กนิกาก็จะมีเรื่องเล่านะ จังหวะพักเที่ยงด้วยก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ถ้าเราตั้งชื่อหัวเรื่องของช่องนะคะ พูดไปแล้วก็ทำงานด้วยนะคะ นี่คือพักเที่ยงของกนิกานะคะ แบบนี้ที่กนิกาเก็บอะไม่ได้มันหล่นลงมานะคะ เก็บมาจากต้น นี่พันธุ์ชินาโนกุรุโดะนะคะ อันนี้เดี๋ยวกนิกาก็เอาไปลงรังแยมขายได้ แต่ละมันเก็บเริ่มแรกก็ไม่อยากจะไปให้รังแยมหรอกนะคะ กว่าจะไปถึงเขาแล้วมันเน่าใช่ไหมคะ พันธุ์นี้พันธุ์ชินาโนกุรุโดะใช่ไหมคะ เดี๋ยวกนิกากลับไปอาจจะผ่าตรงนี้ทิ้ง แล้วก็มันยังไม่ลืมต้นก็จริง ทิ้งไว้สักวันสองวันมันจะลืมต้นนะคะ เดี๋ยววันสองวันกนิกาก็จะผ่าตรงที่มันเสียทิ้งไปนะคะ ก็จะไปทำน้ำจูจูสึนะคะทำดื่มเองอะไรเอง ถ้าเกิดเราอยากทานหวานเราก็เคี่ยวน้ำเชื่อมใส่ไปได้ แต่ว่ากนิกาไม่เอา แต่จริงๆกนิกาชอบทานหวานนะ เวลาแห้งๆอ่ะ มันแห้งทุกวันแหละ แต่ว่าอันนี้มันสดมาจากสวนแล้วก็ ผ่าครึ่งไปแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ไปคั้นน้ำจูจูสือนะคะ แต่อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นหนอนอะไรมันโดนกินเยอะก็ไม่เอานะคะ โนกูดนะ แล้วก็มันตกหล่นลงมาที่มันเป็นหนอนเนี้ยไม่เอานะคะ แต่ถ้ามันตกหล่นมาแล้วสวยอย่างเงี้ยเอานะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่เริ่มแรกอะ่ะ มันยังไม่ค่อยแก่จัด มันยังไม่ค่อยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยกานิกาก็จะมาผ่าเอาครึ่งนึงทิ้งไป แล้วเดี๋ยวจะทำจะเอ่อทำเอ่อเขาเรียกติ๊กต่องนะคะ หรือจะถ่ายวิดีโอแบบนี้ก็ได้นี่แหละกานิกาก็มาทำงานแบบนี้นะคะ ตอนนี้กานิกาก็พักเที่ยงนะคะ ปกติพักเที่ยงอ่ะไม่ค่อยพักหรอกแค่ทานข้าวอิ่มแล้วก็ทำเลย เพราะมันเป็นงานของเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าไปทำสวนอื่นเราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องตามเขาอะไรประมาณนี้ เขาพักก็พัก เขาทำก็ทำ อันนี้พันธุ์ชินาโนโกลูโดนะคะ พันธุ์สีทองนะคะ กานิกาก็ทำข้างล่างอ่ะ จริงๆต้องทำข้างบนลงมาแล้วมาทำข้างล่างนะ ถ้ารูดใบหรือรีดใบนะคะ แต่อันนี้เรามาแบบเด็ดเอ่อลูกเสีย ลูกเน่า ลูกที่มันติดกันหนอน มันกินแล้วมันเป็นโรคของแอปเปิลแล้วก็พวกแมลงต่างๆอ่ะ ที่มันปากแข็งแรงอะไรเงี้ย เหมือนพวกแมงทับมันยกทับกันมากินอะไรประมาณเนี้ย เออแมงกวางก็มีนะคะ แต่ไม่ค่อยเจอน้อย แมงกวางมันชอบไปอยู่กับไฟ แต่ทีนี้ว่า ก็มาทำเอาเข้าๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีลูกค้าสั่งที่มันร่วงหล่นแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งเอกเอ่อส่งให้เข้าวันที่สิบห้า แปดสิบโลนะคะ อืม ประมาณนี้แหละค่ะ แปดสิบโลนะคะ แต่พอดีเออวันที่สิบห้ากลางคืนตอนเช้ามืดน่ะ จะเข้าไปในโตเกียวเพื่อจะไปรับน้องสะใภ้กับหลานสาวนะคะ ก็ถ้าไม่ส่งทางไปรษณีย์ให้ลูกค้า ก็คิดว่าจะเอาไปให้เขาเลยที่ห้างใหญ่ ห้างใหญ่นี่ไม่ใช่เจ้าของห้างสั่งนะ คนที่เขาเปิดร้านในนั้นเขาสั่งนะคะ เขาขายแก้วนึงไม่ได้ธรรมดานะ เขาก็ใส่แอปเปิลของเราไปด้วย เอาเนื้อแอปเปิลใช่ไหม แล้วก็เขาก็เขาถ้าคนสั่งแอปเปิลอย่างเดียวแบบนี้นะคะ ลูกค้าประจำเขาสั่งแอปเปิลอย่างเดียวแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยเราเก็บเนี่ยจริงๆต้องเอาทิ้งแล้วแต่เรารอเก็บอีกหน่อยนึง เอาไว้ขายเป็นน้ำจูจูสึเดี๋ยวรออีกประมาณสามวันนะคะ ทีเนี้ยอันนี้พันชินาโนโกโรโดนะคะ ลูกค้าเขาสั่งแปดสิบโลนี่ก็คือเอาหลายๆพันรวมกันเขา mix mix รวมกันนะคะ แล้วเขาอาจจะไปใส่เออผักผลไม้อะไรก็เรื่องของเขา เช่นแครอทอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะไป mix อะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะใส่น้ำเชื่อมหรืออะไรประมาณนี้อืม นี่แหละค่ะแล้วกานิกาก็เก็บส่วนนี้ไว้อะไร ส่วนนี้ไว้ก็คือเราจะไปทำน้ำปั่นเองอะไรเองทานอะประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเกิดลูกค้าประจำของเราที่แม่บ้านอ่ะเขาก็จะบอกขอแยมหน่อยเราก็จะเอานี่ส่งไปให้เขาเป็นทำแยม แยมมันไม่เป็นไรมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นน้ำเอ่อปั่นผลไม้นะมันจะแบบเฟื่อนๆเราก็ไม่อยากให้เขาใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแรกอะไรประมาณนี้ พูดถึงเล่าเล่าไปแล้วก็เออโม้ไปก็เลยลืมด้วย แต่แล้วก็ พันธุ์นี้ก็พันธุ์ชินาโนซุยโตะ พันธุ์นี้ก็ต้องส่งให้ลูกค้านะคะ เป็นน้ำจูแต่เนี่ย พันธุ์นี้หวานเจี๊ยบชื่นใจหวานนิ่มนวลเลยกานิกาชอบพันธุ์นี้อันดับหนึ่งเลยนะคะ และพันธุ์ที่เปรี้ยวก็คืออีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวบอกทีละพันธุ์เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆจะงงนะคะ วันที่เก็บผลเขาเฒ่ามากแล้วชรามากไม่ไหวแล้วกานิกาก็จะทำแบบ คลิปสั้นๆ ติ๊งตองหรือวิดีโอสั้นๆให้ทราบเลยทั้งจะเห็นแบบ สวยทั้งทั้งสวนนะว่างั้นสวยทั้งต้นทำเป็นต้นๆให้ดูเลยประมาณเนี้ย อันเนี้ย กนิกาก็จะเอาไปทำเป็นน้ำปั่นผลไม้ของเรานะคะทำแยมก็ได้ทำแบบสดเลยไม่ใส่ผงไม่ใส่สารอะไรนะคะแต่ต้องรีบทานอะไรประมาณเนี้ย อืม พูดถึงเล่าหัวข้อเรื่องคลิป คลิป เช่นเราลงหัวข้อ ลงหัวข้อแบบ น่าตื่นเต้นน่ะ น่าตื่นเต้นน่ากลัวคนก็ตกใจรีบเข้าไปดูถึงเวลามันเด้งเข้ามาพันนี้พันโคเกียวกุนะคะพันเอาไม่ใช่ขอโทษพูดผิดค่ะมันติดกันพันนี้พันเอ่ออาคิไบเอะนะคะพันนี้พันอาคิไบเอะนะคะพันอาคิไบเอะก็ผิวเขาจะแดงเข้มเป็นสีเลือดหมูนะคะพูดซ้ำไปซ้ำมาอย่าเพิ่งเบื่อกันนิกานะเราได้เรียนและท่องจำเหมือนสุดคูณนะคะ พันอาคิไบเอะนะคะ เขาจะสีแดงเข้มเหมือนเลือดหมูนะคะหวานกรอบนะคะพันนี้น้องสะใภ้ชอบมาก มีสิบสี่พันเขาชอบพันนี้พันเดียว น้องสะใภ้ที่กำลังจะมานี่นะคะ โทษนะคะ มันอยู่ใกล้กันแล้วบางทีกนิกาตาไม่ดีเดินแถลพูดไปอะไรไปพันนี้ค่ะพันโคเกียวกุที่เขา เอาไว้ทำแต่งหน้าขนมเค้กพวกขนมเค้กผลไม้ผลไม้หลายๆอย่างแล้วก็จะมีพันนี้นะคะแล้วก็พันสีทองเมื่อกี้นะคะพันชินาโนซุยโตะนะคะประมาณนี้ แต่กนิกาทำรอบเช้าข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักทานข้าว วันนี้ไม่กลับไปบ้านไปทานข้าวก็ให้คุณชายไปสั่งบินโตร้านประจำที่ทำสดๆเลยนะคะเบนโตนะคะ อืมทานเนื้อย่างเบนโตนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะชอบทำทานเองแต่ว่าเราไม่มีเวลาถ้าทำแล้วมันจะเสียเวลา พันนี้ก็พันเอ่อ พันอาคิบาเอะนะคะ อืม ที่เขามีเอ่อลูกเดียวตรงนี้ก็เพราะว่าลูกใหญ่ก็เพราะว่าเขาไม่มีใครแย่งอาหารเขาเขาไงเขาก็เลยใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่ เห็นไหมคะใหญ่มาก ใหญ่ครึ่งหน้าของกนิกาเนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ย เนี่ย อืม แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเป็นพุ่มเป็นพวงเงี้ยมันก็ไม่ใหญ่นะคะเพราะว่ามันก็เขาแบ่งอาหารกันกินเนาะเออตรงนั้นไม่เป็นไรแต่ขออย่าให้เขาให้เขาเป็นหนอนหรือเป็นโรคของแอปเปิลแค่นั้นแหละ แล้วลงลงหัวข้อนะ ตายแล้วตายแล้ว อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าลงอะไรแบบลงหัวข้อตายแล้วน่าสงสารจังคนเขาก็ตกใจมีนะแบบนี้ก็มีนะ <laughs> หรือว่าจะลงแบบอะไรก็แล้วแต่ลงแบบลงแบบเหมือนแบบหน้าตกใจอะ หน้าตกใจอะแล้วกานิกาก็เข้าไปกานิกาเออก็เข้าไปปกติอะใครจะเป็นจะตายใครจะไงกานิกาก็เข้าไปปกติเสร็จก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าไปอะเนาะเข้าไปด้วย เข้าไปด้วยปกติอะก็เขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ ทีนี้เข้าไปปกติก็ไปกดหัวใจกดสวัสดีเจ้าค่ะกานิกามานะคะเข้าไปปกติทั่วไปเสร็จแล้วทีนี้แล้วมันก็มีหลายคนนะโลกโซเชียลต่างคนต่างคิดต่างคนต่างความเห็นอันนี้กานิกาก็พูดไปแบบปกตินะคะ ไม่มีเจตนาจะว่าใครทุกคนน่ะมีความคิดไม่เหมือนกันแตกต่างถูกไหมคะพี่น้องท้องเดียวกันออกมากานิกามีเอ่อมีพี่น้องเจ็ดคนนะคะยังต่างความคิดยังไม่ลงตัวกันอะไรก็มีใช่ไหมทะเลาะกันและยิ่งมีครอบครัวแยกย้ายกันไปทุกคนก็เห็นแก่ตัวเอาแต่ครอบครัวมีกานิกาคนเดียวแหละที่ไม่เห็นแก่ตัวเอาทุกคนลูกหลานเพื่อนลูกเพื่อนหลานอืมประมาณนี้เสร็จเขาก็ลงว่าตายแล้วตายแล้วลงแบบน่าตกใจอ่ะเพื่อนๆแทนที่สมมุติว่ามันมีขึ้นหลายช่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ต้องมาดูที่ตายแล้วตายแล้วก่อนถูกไหมคะใครตายวะอะไรประมาณเนี้ยใครเป็นอะไรวะบาดเจ็บสาหัสไหมสมมุติว่าเขาก็ไปกันทุกช่องแบบเนี้ยแล้วทีนี้เขาก็ต้องเลือกไปดูช่องที่ฉุกเฉินช่องอันตรายก่อนเขาก็แบบคนไทยอ่ะพี่ไทยมุงอ่ะนึกออกป่ะเขาก็สนใจเรื่องแบบนี้ใครตายวะใครตายวะเห็นไหมสวยไหมคะอืมเขาก็จะไปมุงก่อนก่อนไปดูก่อนว่าใครเป็นอะไรวะเสร็จเสร็จทีนี้พอเข้าไปดูเสร็จ อ้าวมดตาย มดตาย ทีนี้ถ้าช้างตายอ่ะสมมุติถ้าช้างตายอ่ะถ้าช้างตายมันก็น่าตื่นเต้นตกใจถูกไหมคะโอ้น่าสงสารโนช้างตายตัวเบ้อเร่อเลยโนช้างเป็นของคู่บ้านคู่เมือง อันนี้กานิกาเอ่อยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเงี้ยเออน่าสงสารอะไรเงี้ยแล้วเสร็จ อ่าเราอาจจะช่วยนิดๆหน่อยอะไรเงี้ยโอ้เนาะอะไรเงี้ยประมาณสมมุติสมมุตินะคะเสร็จทีนี้ไอ้เรื่องช่วยนี่สมมุตินะคะแต่เรื่องจริงมันก็คือว่า ทีนี้กานิกาก็ส่งหัวใจอะไรปกติอะทีนี้มันก็มีคนที่มันมีคนหัวเอียงซ้ายเอียงขวาตรงกลางก็มีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยไปว่าให้ว่า ที่หลังลงหัวข้ออะไรลงให้มันตรงประเด็นหน่อย <laughs> นี่กานิกาก็ไอช่องไอคนนั้นเขาก็ว่าไอคนนี้แต่ว่ากานิกาไม่ได้สนใจใครหรอกมันก็เป็นเพื่อนๆกันหมดนั่นแหละเพื่อนใน YouTube Social ทีนี้กานิกาก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะโทษนะมันมีฟันที่ว่าฟันที่ว่าเขาเผาเอ่อ ต้นไม้กิ่งไม้กานิกาก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะกานิกาก็เออ มดตายนี่หว่าไม่ได้ช้างตาย <laughs> อันนี้กานิกามาเล่าเป็นเรื่องขำนะคะเรื่องนี้มันผ่านมาหลายเดือนแล้วแหละแต่ว่าอย่างฮาอะไรกันแต่กานิกาอย่างนี้กานิกาก็เป็นแบบพวกแบบไม่ใช่เสริมหรือไม่ใช่ลูกน้องเสริมหรือไม่ใช่พวกเผือกกวนหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่กานิกาก็แบบว่าเราเป็นคนแบบว่าพูดอะไรตรงๆแล้วก็บอกเออ ไอไอไอคนนั้นก็บอกว่าตกใจหมดเลยนึกว่าช้างตายที่ไหนได้มดตาย <laughs> ทีนี้กานิกาก็เลยแบบเป็นพวกแบบเผือกอะแต่ไม่ใช่เผือกกวนอะไรเงี้ยไอไอไอกวนแบบฟุตไอไอบาทาฟุตไม่ใช่นะกานิกาก็เลยบอกเออใช่ค่ะพี่หนูก็ตกใจหมดนึกว่าใครเป็นอะไรนั่นแหละ <laughs> ข้ามขำฮามากเลยตอนนั้นอ่ะโอ้ยมีแต่เรื่องแบบบู๊อะ <laughs> เสร็จทีนี้หมายทีนี้ ทีนี้แต่เขาไม่ได้ว่ากานิกาหรอกเขาก็ว่าคนนั้นแหละว่าคนที่เข้ามา ว่าให้เขาว่า เออ ไม่ไม่ดูก็ออกไปอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยแต่เขาไม่ได้ว่ากานิกานะ กานิกาก็เขาบอกว่าเขาก็ว่าคนนั้นอ่ะไม่ดูก็ออกไปอย่ามาป่วนเขาก็ว่าอย่างนี้ใช่ป่ะกานิกาก็เออพี่หนูก็ตกใจนึกว่าเป็นอะไรกันอ๋อมดตาย <laughs> ทีนี้อันนี้เล่าเรื่องตลกฮาเฉยอย่าไปเครียดซีเรียสมันโลกโซเชียลแม่งมันเรื่องตลกอ่ะโคตรจี้ๆขำๆฮาเสร็จ อันนี้คนนั้นเขาก็มาว่าให้พี่คนนั้นอ่ะเขาก็ว่าให้ลงหัวข้อลงให้มันตรงประเด็นหน่อย มดตาย ก็บอกมดตายลงซะโอ้โหก็นึกว่าช้างตายอะไรประมาณนี้เสร็จกานิกาก็ไม่ได้ใส่ใจกานิกาก็บอกพี่ใช่หนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะหนูก็พูดเพราะกับเขาแบบนี้แหละเป็นคนพูดเพราะไม่ใช่พูดเพราะปากหวานก็เป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้ว พูดแบบนี้อยู่แล้วต่อหน้าลับหลังก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วเสร็จแล้วทีนี้ ทีนี้กานิกาก็ไม่กานิกาบอกพี่หนูก็ตกใจเหมือนกันเลยค่ะก็แบบในไลฟ์สดคอมเมนต์อ่ะนี่กานิกาก็ถามว่าติดตามมันก็ติดตามอยู่แต่ว่า <laughs> กานิกาก็ เขาก็งัดทั้งงัดกันอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่ากานิกาก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมเขาก็ว่าคนนั้นว่าถ้าถ้าถ้าเข้ามาดูป่วนออกไปเลยไม่ต้องเข้ามาดูอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยกานิกาก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปก็เข้าไปนั่นแหละก็กดไลค์บ้างอะไรบ้างไลฟ์สดบางทีก็ไม่ค่อยได้เข้าไปหลังๆนะทีนี้ก็ไปดูอะไรปกตินี่แหละก็ไปดูทุกช่องอย่างที่บอกกันแหละโอ้ยบางทีดูไปดูมาอย่างขำอย่างฮาแล้วมันตลกอะแต่ละคน ขำจะตาย เออก็มีเรื่องแค่นี้แหละที่กานิกามาโม้อะมันไม่มีอะไรหรอกมันก็มีเรื่องแบบตลกตลก แต่เราอย่าไปซีเรียสมากเลยเราเราให้อภัยกันมันก็มีปัญหากานิกาเป็นคนนี้นะจริงๆแล้วเป็นคนอารมณ์ดีแล้วเป็นคนคุยสนุกยิ่งกินเหล้าแล้วคุยสนุกเฮฮานะแต่ถ้าถ้าไม่ไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็จะกลับบ้านเลยเถอะอยู่ไปเดี๋ยวมางัดกันไม่เอาอะไรประมาณเนี้ยเลี่ยงได้เราเลี่ยงเนาะใครก็ไม่อยากมีปัญหาทั้งนั้นแหละโถทำงานก็เครียดพอแล้วได้สตังมาก็ต้องมาหาเลี้ยงครอบครัวจะมางัดอะไรกับโลกโซเชียลโอ้อย่างโคตรขำอย่างโคตรฮาเลยกานิกา ฮาจริงๆฮาจริงๆ เออนึกออกป่ะนี่แหละกานิกานะไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรแต่กานิกาไม่เคยว่าใครไม่เคยมีแต่โอ้โหสุดยอดบอกให้แค่นี้ละกันถึงจะจนถึงจะลำบากอ่ะ มีแต่โอบอ้อมอารีให้กับคนข้ามขำขำจะตาย อย่างฮา <laughs> เออไม่ไม่ทะเลาะไม่อะไรใครหรอก แล้วแล้วกานิกาก็ไม่ได้ไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆอะไรเพราะอะไรวะแค่ไปกดไลค์เพราะว่าเขางัดกันพวกเขาเองอะไรประมาณเนี้ยฝั่งใครฝั่งใครพวกใครพวกมันอะไรประมาณเนี้ยถ้ากานิกาก็ชอบทุกคนเข้าไปช่องนี้มีปัญหาอีก แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรหรอกก็ยามเที่ยงก่อนจะทานข้าวเนาะก็มาถ่ายคลิปด้วยกานิกาก็ทำงานประจำอยู่แล้วสวนแอปเปิลนะคะ ลิงโง่ลิงโง่แปลว่าแอปเปิลนะคะ ทีเนี้ยมันมันก็ร้อนด้วยแล้ววันนี้เป็นวันที่ร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็รอคุณชายเขาไปสั่งปิ่นโตมานะคะ แล้วก็เลยมาเดินแถลถ่ายแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าทำงานจริงอ่ะมันก็ต้องเลิกประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นกนิกาจะทำงานจนตะวันลับฟ้านะคะ ยันทุ่มสองทุ่มจนกว่าจะมองไม่เห็นเลย นี่เป็นเรื่องจริงนะคะ ยกเว้นกรณีฝนตกนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ จริงๆ ขอบคุณทุกท่านเลย และขอบคุณพี่สามท่านที่เข้ามาดูแลกนิกาด้วยนะคะ บ๊ายบาย และพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กนิกา แล้วพี่อีกท่านหนึ่งเข้ามากนิการู้นะว่าเป็นใครอ่ะ ขอบคุณขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ